สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำเป็นดวงของคุณบุคคลเดียวนะครับก็สามารถติดต่อดูดวงได้ที่ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างเป็นการแอดไลน์ ไอ ดี นะครับทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวกันก่อนนะครับจะมีดาวสองดวงคือดาวอังคารและก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลขหกนะครับได้โคจรไปอยู่ในราศีสิงห์เป็น ภพเรือนพันธุนะครับดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะดาวศุกร์เนี่ยนะครับมีกำลังที่ดีกับเรือนลัคนาถึงตำแหน่งที่ทำให้เกิดการแบบส่งเสริมการสนับสนุนที่ดีกับมุมเกื้อกูลกับลัคนาที่ดีและอยู่ในความมั่นคง นั่นแปลว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภจะมีโอกาสดีๆกับในเรื่องของความสำเร็จมีโอกาสดีๆกับความสุขความสมหวังเกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะครับหรือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของรถลาบ้านช่องแบบเนี้ยจะประสบความสำเร็จอะไรในหลายๆอย่างนะครับที่ดีดาวประจำตัวเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนพันธุคุณจะได้ในเรื่องของโอกาสดีๆนะครับมีเสน่ห์เมตตามีในเรื่องของคนรักใคร่มีในเรื่องของคนในครอบครัวก็จะให้การยอมรับแล้วก็สนับสนุนที่ดีแต่บางครั้งมันก็อาจจะมีความกดดันเล็กๆเข้ามาบ้างอันนี้เราก็ต้องพยายาม เดินทางบ่อยๆนิดนึงนะครับวิธีแก้อย่าอยู่กับที่ อย่าอยู่ติดบ้านจนเกินไปเนาะบางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราอาจจะแบบรักห่วงหาอาทรบ้านเป็นพิเศษทั้งที่ตามจริงแล้ว คือเราก็ปกติเนาะทำบางคนแบบทำงานประจำไม่ได้อยู่ที่บ้านแบบเหมือนไปทำงานทำนู่นทำนี่เรามีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราอาจจะดูเหมือนติดบ้านติดครอบครัวมากขึ้นติดคนในครอบครัวอะไรแบบเนี้ยมากขึ้นก็ได้มีความรู้สึกห่วงหาอาทรบ้านอะไรแบบเนี้ยมากขึ้นอะไรเงี้ยทั้งที่ตามจริงแล้วปกติเราอาจจะไม่ใช่ อ่า คือปกติคุณอาจจะเป็นคนลักษณะนิสัยแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าช่วงเนี้ยมันรู้สึกว่ามันมันมีแบบห่วงห่วงบ้านมากขึ้นมีความรู้สึกแบบอยู่บ้านแล้วมีมีอะไรที่ทำให้เรามีความรู้สึกดีๆแต่บางทีการที่เราจมอยู่กับบ้านเกินไปมันก็อาจจะมีความอึดอัดในบางครั้งอันนี้ก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้สักนิดหนึ่งนะนะครับ ประมาณนั้นมันก็ยังพอโอเคไปในทิศทางที่ดีได้นะครับมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรหรอกเพียงแต่อย่างที่บอกไปว่าเราอาจจะคิดถึงบ้านหรือมีโอกาสที่แบบอยากจะช่วยเหลือ support สนับสนุนกับคนในทางบ้านก็ได้แต่ว่าเราอาจจะต้องแบบให้ความอดทนความพยายามนิดนึงเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องแบบ มีแรงกดดันบ้างบางครั้งเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวถ้าเราไปอยู่กับคนในครอบครัวบางครั้งมันก็จะมีเรื่องมีปัญหาให้เราต้องช่วยสะสางแก้ไขปัญหาอะไรแบบนี้แต่มันก็จะมีความสำเร็จที่ดีได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินนะครับสำหรับชาวพฤษภคือราศีเมถุนของด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับแปลว่าชาวพฤษภนั้นจะมีโอกาสในเรื่องของการหมุนเงินได้ประสบความสำเร็จดีมีการเงินที่เติบโตแล้วก็พัฒนาดีได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการเงินมีการเงินที่ค่อนข้างมีโอกาสดีๆกับในเรื่องของการเงินนะครับมีการติดต่อการสื่อสารการค้าขายการลงทุนประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของ การเงินที่ดีมากๆเลยนะแล้วก็การเงินค่อนข้างดูแบบสะพัดการเงินค่อนข้างแบบดูโอเคดูดีแล้วก็มีโอกาสช่องทางการหาเงินการหารายได้การหาอะไรต่างๆเนี่ยมักจะมีโอกาสดีๆมีไหวพริบมีปฏิภาณกับการช่วยเหลือการแก้ไขปัญหากับในเรื่องการเงินที่ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นแต่สิ่งที่คุณควรต้องระมัดระวังอยู่นิดนึงคือต้องระมัดระวังเรื่องของตัวคุณเองนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังการให้คนอื่นยืมเงินอืม บางครั้งหรือเราจะเสียเงินกับบุตรบริวารนะครับบางทีบุตรบริวารก็อาจจะต้องเอ่อมีค่าเล่าเรียนค่านั่นค่านี่บ้างอะไรเงี้ยเราต้องไปเสียเงินกับเรื่องบุตรบริวารนิดนึงเนาะแต่รายได้ของคุณยังดีเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปบริหารรับจ่ายให้ดีนะครับมันยังพอหมุนเงินได้ประสบความสำเร็จการเงินยังถือว่าค่อนข้างดีถึงแม้ดาวการเงินจะย้ายไปในช่วงประมาณวันที่สิบห้าตุลาคมพอดีเลยนะครับไปอยู่ในเรือนอลิก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรือนอลินั้นถูกกับชาวพฤษภเพราะว่าได้เกณฑ์อุดมปัสสาวะทศานะครับก็คือได้เกณฑ์ของชาวปัสสาวะเป็นอุดมเกณฑ์อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเนาะก็ถือว่ายังพอมีโอกาสแนวโน้มของเอ่อการลงทุนการค้าสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จได้มันก็โอเคได้อยู่นะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูในช่วงถัดไปแล้วกันแต่ว่ายังไงช่วงประมาณ หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ยการเงินยังประสบความสำเร็จดีนะครับแค่อาจจะมีรายจ่ายหรือภาระที่ต้องช่วยเหลือต้องอะไรกับบุตรบริวารนิดนึงหรือมีความรู้สึกอยากได้อยากมีอยากนั่นอยากนี่นิดนึงเนาะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเงินเราอาจจะดีก็เลยมีการรู้สึกอยากจะซื้อแบบโทรศัพท์ใหม่รถใหม่บ้านใหม่นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับมันก็จะมีโปรเจกต์ที่เราอยากจะซื้ออยากจะได้แล้วแต่บุคคลประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นในเรื่องการงานกันบ้าง อิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวพฤษภ การงานของคุณคือราศีกุมของด้วยดาวราหูเลขแปดได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะครับและร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีด้วย แสดงว่าในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะครับ ดาวราหูยังอยู่อยู่ที่ราศี เมษเป็นภพเรือนวินาศหลังจากนั้นน่ะนะครับ น่าจะประมาณ สิบเจ็ด ตุลาดาวราหูจะย้ายออกมาที่ลาภะทีนี้แหละการงานของชาวพฤษภจะรุ่งโรจน์มากๆเลยหลังจากนี้ไป แต่ช่วงนี้อาจจะต้องประคับประคองไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ มันก็ยังโอเคอยู่แต่ว่ามันก็ต้องแบบพยายามแบ่งรับแบ่งสู้ ยังมีโอกาสของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายได้อยู่ในช่วงนี้นะครับ มันก็ต้องให้เวลานิดนึงเนาะกับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ อันนี้เราก็อยากจะบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยังมีโอกาสยังมีจังหวะที่ทำให้ตัวเราเองนั้นจะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด แต่คงต้องเป็นในช่วงครึ่งหลังเดี๋ยวเรามาอธิบายนะครับ แต่ในช่วงนี้เราอาจจะยังมีความรู้สึกที่ ยังมีปัญหาให้ต้องปรับต้องเคลียร์บ้าง ยังมี สิ่งต่างๆที่เราต้องเปลี่ยนแปลงต้องโยกย้ายต้องทำความเข้าใจอะไรหลายๆอย่างนิดนึง แต่มันจะดีอยู่ในระดับหนึ่งในเรื่องของการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ การรับเข้าการส่งออกหรือติดต่อสื่อสารค้าขายกับต่างประเทศจะยังเด่นและก็ปังมากในเรื่องออนไลน์ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ยังถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มเป็นทิศทางที่ค่อนข้างดีสุดๆอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าดาว การงานนั้นโคจรร่วมกลุ่มกับดาวลาภะด้วยนะครับ มันก็ยังมีโอกาสดีๆเข้ามาได้บ้างนะครับ โดยอย่างที่บอกว่าโดยเฉพาะกับต่างถิ่นแดนไกลถึงจะประสบความสำเร็จหรือออนไลน์จะเด่นแล้วก็ปังมากๆเลยนะครับ ก็พยายามออมองโลกในแง่ดี แล้วก็พยายามขยันอดทน เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองบ่อยๆ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนิดนึงนะครับ ในเรื่องการงานเหมือนกันเนาะ ใครที่มีบุตรมีบริวารที่มีลูกน้องเนี่ยต้องระมัดระวังดาวมาชุมนุมกันอยู่ในเรือนปุตตะเนาะบางครั้งเราจะมีปัญหากับบุตรหรือบริวารบ้างนิดนึงนะครับให้เราต้องอึดอัดใจต้องแก้ไขปัญหาช่วยกับเขานิดนึงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะคุณ สามารถแก้ไขปัญหาได้และสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาตรงนี้จบได้แล้วก็ฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างไปแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่บุตรบริวารยังสร้างความ สุขความสมหวังให้กับตัวเราเองได้เพียงแต่เราก็ต้องไม่ปะทะซึ่งหน้าแล้วก็ต้องพยายามอย่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะอย่าพยายามแบบเหมือนอ่ากดประเด็นกับในเรื่องของความสัมพันธ์กับลูกน้องนะครับมากจนเกินไปเนาะแก้ไขปัญหาให้เขาวันนี้คุณอาจจะมีโชคมีลาภกับเขาในวันหน้าอันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ค่อยๆดูกันไปเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การงานอีกสักนิดหนึ่งนะดาวศุภะเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จแต่ว่าอาจจะต้องแบบเหนื่อยนิดนึงกับการทำงานแต่มันจะมีผลลัพธ์มีโอกาสดีๆมีความมั่นคงกับในเรื่องการงานนะครับมีการต่อยอดการพัฒนาแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การยอมรับแล้วก็สนับสนุนที่ดีกับในเรื่องของการงานการงานมีการเติบโตและพัฒนาดีค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะถ้ากับต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศส่วนคนในไทยก็ยังมีโอกาสเติบโตและพัฒนาดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาหรือดีเท่ากับคนที่ทำงานกับ ต่างประเทศแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักกันบ้างอิทธิพลความรักของชาวพฤษภคือราศีพิจิกของด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปอยู่ในราศีกันเป็นตำแหน่งมหาจักรร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธก็อยากจะบอกว่าชาวพฤษภต้องระมัดระวังเล็กน้อยกับการมีปัญหาใจนิดนึงกับความรู้สึกที่รู้สึกอึดอัดรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยได้ดั่งใจกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ถ้าเราพยายามแบบเปิดใจเปิดรับเป็นกลางแล้วก็พยายามไม่ไม่ปะทะซึ่งหน้าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะค่อยๆประคับประคองและไปในทิศทางที่ดีนะครับเพราะดาวคู่ของคุณได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรมหาจักรเนี่ยหมายถึงตัวเราเองจะต้องปฏิบัติต่อเขาโดยการที่เราต้องไม่ขวางทางเขาเราจะต้องไปตามเขาเพราะว่ามหาจักรเนี่ยมันหมายถึงเขาค่อนข้างดูมีพลังงานมีอำนาจมีอะไรค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราไปเหมือนเขาเรียกว่าโบราณเขาบอกว่าน้ำเชี่ยวอ่ะอย่าเอาเรือขวางมันแปลว่าเราเนี่ยอย่าเอาเรือไปขวางน้ำที่มันเชี่ยวเพราะเขาเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างดูคุกรุ่นง่ายให้เราพยายามเข้าหาเขาโดยการที่เราประนีประนอมเข้าหาเขาโดยการที่เราอาจจะต้องแบบโยนหินถามทางหรืออาจจะต้องพยายามแบบดูแลเอาใจใส่กับเขาให้มากขึ้นและเขาจะมีความรู้สึกที่ดีกับตัวเรามากขึ้นเช่นกันนะครับดาวอังคารจะย้ายนะครับคือดาวคู่ของคุณจะย้ายไปราศีภพเรือนอลิเนาะในช่วงประมาณวันที่ สามตุลาคมเนาะก็จะทำให้สถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงไปสักนิดหนึ่งนะครับดาวคู่ไปตกเรือนอลิจริงๆแล้วดูอาจจะดูแย่แต่ตามจริงแล้วมันหมายถึงการฟื้นฟูการแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆที่ดีเนาะเพราะว่าชาวพฤษภนั้นเป็นปัสสาวะทศาได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ทำให้ คู่เนี่ยเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์กับเรา หมายความว่าเรากลับได้คู่ครองคนรักที่คอยช่วยเหลือและ support ที่ดี หรือช่วยแก้ไขปัญหากับตัวเราได้ หรือเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกับคู่ครองคนรักที่ดีได้ และประสบความสำเร็จได้ แต่ต้องใจเย็นมีสติให้มากๆ แล้วก็พยายาม ใส่ใจดูแล take care เขาให้มาก เพื่อให้เขามีความรู้สึกว่าเรายังเป็นคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา และเขาก็จะมีความรู้สึกที่ดีสำหรับตัวเรา ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นยังประคับประคองไปแนวโน้มเป็นทิศทางที่ค่อนข้าง positive และดีขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ